Parade.
ไม่ถ่ายได้ถ่ายได้เหมือนกัน เออ ถ่ายได้
ภาพที่ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะคือความสง่างามของช้างจังหวัดสุรินทร์ซึ่งท่านจะเห็นว่าช้างสุรินทร์มีความสง่างามและมีความน่ารักแสนรู้และก็เป็นช้างที่สร้างความสุขให้กับทุกท่านได้ทุกเมื่อขอเสียงปรบมือต้อนรับช้างที่งดงามของเราค่ะ
Once you like all of you to welcome all elephant parade.
สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงามประคำสวยร่ำรวยปราสาทผักกาดหวานข้าวสารหอมงามพร้อมวัฒนธรรมนี่คือคำขวัญของเราชาวจังหวัดสุรินทร์
As Surin motto, Surin is the land of the elephants, beautiful silk, beautiful beads, richness of sanctuaries, sweet radish, aromatic jasmine rice, and beautiful cultures.
และขอเสียงปรบมือต้อนรับพ่อเมืองสุรินทร์ของเราค่ะท่านพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ซึ่งนั่งช้างเชือกแรกเข้าสู่สนามพร้อมด้วยท่านนุชรินทร์บุญทันนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ว่าท่านเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้นะคะตามมาด้วยเชือกที่สองนายธวัชชัยถาวรสุจริตอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ
อะไรเธอ เอาคลิปก่อน
เชือกที่สามนางสาวจิราวัลย์คชฤทธิ์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสุรินทร์
เขายังเดินไปได้เลยอ่ะทำไมเราเดินไม่ได้อ่ะ เขายังเดินไปได้เลย
เชือกที่สามนายพรชัยกำริสุขอัยการพิเศษฝ่ายคดีปราบปรามการทุจริตภาคสาม เชือกที่ห้านายสมเกียรติองค์จิตตระกูลรองอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสามเชือกที่หกนายสักกรินทุมเสนปลัดจังหวัดสุรินทร์เชือกที่เจ็ดนะคะนายวีรชัยประเสริฐโสหัวหน้าสำนักงานจังหวัดสุรินทร์และเชือกที่8นั่งมาสองท่านนะคะคือนางสาวดวงใจโชติบัญชาคลังจังหวัดสุรินทร์นางพิรุณวรรณจงใจพักพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์เชือกที่9นายเฉลยวงบัณฑิตธนารักษ์พื้นที่สุรินทร์นายกิจจาจงเป็นสุขเลิศจัดหางานจังหวัดสุรินทร์และเชือกที่10นะคะนายกิติชัยเกตวงศาท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์เชือกที่11เข้ามานะคะนายประภาสศรีจันเวียงในอำเภอเมืองสุรินทร์พร้อมด้วยนางแสงดาวศรีจันเวียงภรรยานะคะเเชือกที่ 12 ค่ะ นายวีรศักดิ์พิษณุวงศ์ประธานหอการค้าจังหวัดสุรินทร์พร้อมหน้าพร้อมตานะคะสำหรับท่านผู้มีเกียรติซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่สร้างสรรค์ทำให้งานแสดงช้างในวันนี้เกิดขึ้นอย่างสง่างามค่ะ
Once again, I would like to welcome all the chairman and Excellency to ride on the elephant.
และในโอกาสนี้นะคะขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ได้กล่าวต้อนรับนักท่องเที่ยวและเปิดการแสดงช้างในวันนี้ ค่ะ
At this moment, I would like to call upon the chairman to deliver welcome speech on the elephant.
เรียน ท่านผู้มีเกียรติ และนักท่องเที่ยว ที่เคารพทุกท่าน ผมนายพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ในนามตัวแทนของประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์ ขอต้อนรับ นักท่องเที่ยวทุกท่าน สู่เมืองช้างด้วยความยินดียิ่ง จังหวัดสุรินทร์ถือเป็นจังหวัดเก่าแก่ที่มีประวัติความเป็นมายาวนานบรรพบุรุษของชาวสุรินทร์ที่เรียกตนเองว่ากุย หรือ กวย นามเชียงปุงกับพวก ซึ่งมีความชำนาญในการจับช้างได้ใช้ภูมิปัญญาวิชาโคชศาสตร์จับช้างเผือกแตกโปรงจากกรุงศรีอยุธยา นำน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายคืนสมเด็จพระที่นั่งสุริยามรินทร์ จนได้รับการโปรดเกล้าเป็น พระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวาง ปกครองเมืองสุรินทร์ และชื่อเมืองสุรินทร์ก็ได้เรียกตามมา เป็นของเจ้าเมือง ดังกล่าว สุรินทร์เป็นจังหวัดที่คนทั่วไปทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศต่างรู้จักกันดีว่าเป็นเมืองช้าง กิตติศัพท์ชื่อเสียง ความยิ่งใหญ่ความน่ารักความแสนรู้ของช้างจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเลี้ยงไว้ เหมือนเป็นสมาชิกของครอบครัว มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โดดเด่นไม่มีใครเหมือน ในปีพุทธศักราช 2505 คณะรัฐมนตรี มีมติให้การจัดแสดงช้างสุรินทร์เป็นงานประจำปีของชาติ จังหวัดสุรินทร์จึงได้จัดงานแสดงช้างขึ้น เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ระหว่างคนกับช้างมาเป็นเวลายาวนานเป็นปีที่ 62 แล้ว และ นับตั้งแต่บัดนี้ท่านจะได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตของชาวสุรินทร์ ที่มีต่อช้างในทุกด้าน รวมทั้ง ชมความน่ารักของช้าง ผ่านการแสดงที่สวยงามตระการตา ตื่นตาตื่นใจกับช้างมากกว่า 200 เชือก โดยถ่ายทอดเรื่องราวผ่านการแสดง ที่ได้นำเสนอ ให้ทุกท่านได้รับชม บัดนี้ ช้าง และผู้แสดงพร้อมแล้ว ผมขอเปิดการแสดงช้างประจำปีพุทธศักราช 2565 ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านพิจิตรบุญธรรมเป็นอย่างสูงยิ่งนะคะที่ได้ให้เกียรติกล่าวต้อนรับนักท่องเที่ยวและกล่าวเปิดการแสดงช้างในวันนี้ค่ะ
Thank you very much for Excellency Pichit Buntham, Surin Provincial Governor, for opening ceremony.
และสำเนียงเสียงที่ท่านได้ยินอยู่ในขณะนี้นะคะก็คือการเป่าสเนงเกลจากหมอช้างนะคะที่ถือได้ว่าเป็นหมอช้างรุ่นสุดท้ายของเมืองสุรินทร์ค่ะขออนุญาตแนะนำนะพ่อหมอช้างรุ่นสุดท้ายที่เป็นความภาคภูมิใจของเราชาวจังหวัดสุรินทร์ค่ะคุณพ่อบุญมาแสนดีเสดียงอาวุโส อายุ 98 ปีค่ะ คุณพ่อเหินจงใจงามหมอจาอายุ 86 ปีค่ะ คุณพ่อยืนด้วยนะคะคุณพ่อเหินค่ะ ค่ะ คุณพ่อชื่นแสนดีหมอจา อายุ 88 ปีค่ะ คุณพ่อตุยสาลางามหมอจา แนะนำตัวด้วยนะคะคุณพ่อสงเครือจันทร์หมอจา คุณพ่อสงอายุ 85 ปีค่ะ และที่เห็นอยู่ข้างๆหมอช้างก็คือมะนะคะเป็นหมอจาด้วยเช่นเดียวกันนะคะถือว่าเป็นหมอช้างรุ่นสุดท้ายที่เป็นความภาคภูมิใจของเราชาวจังหวัดสุรินทร์ตำแหน่งของคุณพ่อบุญมาแสนดีหมอเสดียงอาวุโสนั้นท่านเคยมีประสบการณ์ในการออกจับช้างป่า 1-5 เชือกนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับหมอช้างที่เป็นหมอช้างรุ่นสุดท้ายซึ่งณบัดนี้แทบจะไม่มีการสืบทอดต่อในตำแหน่งหมอช้างเนื่องจากว่าการคล้องช้างป่าเราไม่สามารถทำได้นั่นเองนะคะตำแหน่งหมอช้างที่เป็นตำแหน่งสูงสุดนั้นเราเรียกว่าครูบาใหญ่ค่ะซึ่งครูบาใหญ่จะทำหน้าที่แทนพระครูสามารถประกอบพิธีกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับชาวช้างได้ทั้งหมดนะคะแล้วก็จะต้องมีประสบการณ์ในการจับช้างป่า 10 ถึง 15 เชือกเลยทีเดียวค่ะ
For this is the last group of Mamu Sector, comprising of Kruba Yai position, highest rank in being able to catch elephants.
ครูบา position หมอสดำ position หมอแสดง position หมอจา position.
ค่ะและนี่ก็คือความยิ่งใหญ่นะคะของช้างสุรินทร์ซึ่งในขณะนี้นะคะช้างเชือกงามก็กำลังส่งท่านผู้มีเกียรติที่บริเวณ ที่ขึ้นช้างที่เราเรียกว่าเกยนะคะเพื่อที่จะให้ท่านผู้มีเกียรตินะคะเข้าไปนั่งชมร่วมกันกับ นักท่องเที่ยวและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะเมื่อสักครู่นี้ดิฉันเห็นท่านวัฒนธรรมจังหวัดด้วยนะคะสุภาพสตรีสาวสวยนะคะคุณอารีป้อมศรีดาอยู่ไหนคะข้างหลังค่ะมาด้วยค่ะยินดีมากๆค่ะ และวันนี้นะคะถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็เป็นบรรยากาศที่ น่าประทับใจอย่างยิ่งค่ะและเชื่อเหลือเกินว่าตลอดการแสดงประมาณ2 ชั่วโมงนั้นท่านจะได้สัมผัสถึงมนต์เสน่ห์ของช้างสุรินทร์มนต์เสน่ห์ของเมืองสุรินทร์ที่ร่ำรวยมั่งคั่งด้วยศิลปะวัฒนธรรมประเพณีพื้นถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นจริงๆค่ะ เป็นบรรยากาศที่ เรียกว่าสบายๆค่ะวันนี้นะคะอากาศกำลังเย็นสบายเลยนะคะเดี๋ยวเรารอให้ช้างนะคะได้เข้าตำแหน่งในการที่จะ ทำการแสดงสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ ซึ่งในระหว่างนี้นะคะพื้นที่ที่ใช้เป็นจุดพักช้างจุดพักคณะผู้แสดงนะคะจะอยู่ด้านหลังฉากทั้งสองข้างก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะว่าในระหว่างที่ทำการแสดงนั้นนะคะขอความกรุณาทุกท่านได้นั่งอยู่บนอัฒจันทร์
ปลายบัวบาน
นั่ง ลำดับที่สองค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับพังบ่อพลอย ฉายาสาวน้อยร้อยลีลาปีที่แล้วได้รับรางวัลที่สองรางวัลการแต่งกายยอดเยี่ยมในชุด บ่อพลอยน้อยลิซ่านั่นเองค่ะปีนี้บ่อพลอยอายุ5 ปี ควานช้างนายสุพัฒน์จงใจงามสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์สนับสนุนชุดโดย FC แม่น้อยและแม่แม่ FC น้องบ่อพลอยมาในชุดนางอัปสรามีความสามารถพิเศษเต้นเก่งเป็นดรัมเมเยอร์มือหนึ่งของงานช้างปีนี้ด้วย
พังบ่อพลอย or nickname สาวน้อยร้อยลีลา 5 years old owner Mr. สุพัฒน์จงใจงาม from Surin Provincial Administration Organization the supporter FC แม่น้อย and many FC น้องบ่อพลอย
ติดตามความสามารถพิเศษของน้องบ่อพลอยได้ที่ช่อง YouTube น้องบอกพลอยแฟมิลี่เฟซบุ๊กเพจน้องบอกพลอยแฟมิลี่และ TikTok บอกพลอยแฟมิลี่นั่นเองค่ะ
You can follow YouTube channel from บอกพลอย Family, Facebook น้องบอกพลอย Family and TikTok น้องบอกพลอย Family.
ลำดับที่3ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับพลายยอดทอง ฉายาหนุ่มน้อยสายตาไมโครเวฟอบอุ่นจนใจ FC ละลาย ปีที่แล้วได้รับรางวัลที่3รางวัลความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ปีที่แล้วมาในชุดเงาะป่านะคะ ปีนี้ บอกเราขอไปค่ะพลายยอดทองอายุ 9 ปี ควานช้างชื่อ นายพงศักดิ์ การศรีสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์สนับสนุนชุดโดยอธิวราฟาร์มในชุดเจ้าชายอาคา
น้องพลายยอดทองอไมโครเวฟแมน 9 years old. Mr. Pongsak Chansi is the owner from Surin Provincial Administration Organization. The supporter อาทิวราฟาร์ม
ความสามารถพิเศษและมีความสามารถรำงวงได้นะนี่กำลังรำงวงเลย และติดตามช่องเพจยอดทองแฟมิลี่นะคะ
You can follow from the page ยอดทอง Family.
ลำดับที่4พังคำแพงปรบมือต้อนรับพังคำแพงฉายาอีหลาคำแพงอายุ 4 ปี ควานนายตะวันสาลางามสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ผู้สนับสนุนชุดพี่ข้าวนะคะและมีความสามารถในการเต้นติดตามน้องพังคำแพงได้ที่ช่อง YouTube อ้ายแสนคำอีหลาคำแพง
Welcome ทางคำแพง or nickname พิลาคำเพลง 4 years old, and Mr. Tawan Salanam is the owner from Surin Provincial Administration Organization. The supporter is Pikao. YouTube from ไอ้แสนคำอิลาคำแพง
ลำดับที่5กำลังเข้ามา พังสมบูรณ์หรือว่าน้องนาโน ฉายาหญิงอึ่งอายุ4 ขวบชื่อความนายอัมพลสารงาม ผู้สนับสนุนชุดพี่หมีชาพียา มาในชุดสาวทักซิโด นะครับนำเสนอความน่ารักของช้างไทยในแบบสากล ความสามารถพิเศษเล่นฮูลาฮูปนั่งยกขาท่าอื่น ติดตามได้ทางช่อง Elephant Thailand
And the next one is พังสมบูรณ์ or Nano nickname หญิงอึง 4 years old, the owner Mr. อัมพลสาลางาม The supporter พี่หมีชาตรียา You can follow from YouTube Elephant Thailand.
ลำดับที่ 6 นะครับ พังพฤกษานะครับน้องน้ำฝนนะครับ ฉายา เจ้าหญิงกะละมังอายุ 5 ปี ชื่อควานนายสมศักดิ์ยามดีสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ สนับสนุนชุดโดยคุณแม่อิสรีงามศรีพิติโชติคุณแม่พัฒน์คุณแม่ติ๊กวันนี้มาในชุดเชฟน้องกะละมังครัวไทยไปครัวโลกความสามารถพิเศษยกล้อหน้าได้เต้นได้ หวงกะละมังเป็นที่สุด แฟนเพจน้องกะละมังทางน้ำฝน YouTube ลายสงกรานต์ Elephant World
And for this one พังพฤกษาอน้องน้ำฝน nickname เจ้าหญิงกระมัง or กระมัง Princess 5 years old, the owner Mr. สมศักดิ์ยามดี from Surin Provincial Administration Organization, the supporter คุณแม่อิสรีงามศรีทิติโชติคุณแม่พัชระ and คุณแม่ตี
7 กับ 8เขามาคู่กัน พลายแสงคูณและพังคำคูณฉายาปักสวดและลาไปแดงน้อยแสงคูณนั้นอายุ 7 ปีส่วนคำคูณอายุ 4 ปีควานช้างนายสุริยามลิงามนายศักดาสักนา
น่ารักมากเลยอ่ะ
แสงคูณอยู่อบจสุรินทร์คำคูณอยู่โคจาณจักรนะครับผู้สนับสนุนชุดพี่ข้าวพี่หมีน้อยแม่นักสอนความสามารถพิเศษยกขาหน้าก็ได้ยกขาหลังก็ได้เต้นก็ได้ ติดตามทางแสนคูณคำคูณเฟมิลี่
The next is พลายแสนคู and พังคำคู nickname บักสวน and บางกะแยงน้อย 7 years old and 4 years old.
บอกปวด
The owner is Mr. Surya Maringa and Mr. Sakda Sakma. The supporters พี่ข้าวพี่หมีน้อย แม่นภัสสร You can follow at แสนคูณคำคูณ Family and YouTube Family แสนคูณ
ลำดับที่ 9 พลายรัชตะ ฉายารัชตะคุโรบุตะ
โอ้
6 ปีนะครับเชือกนี้
หล่อมาเลย หล่อมาเลยเชือกนี้
นายโยธินนดาสารเป็นควานช้างสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์สนับสนุนชุดโดยอินทิวนาฟาร์มชื่อชุด Green in the อะไรครับอาจารย์
In the bag.
นะครับ มาจากม้าศึกนะครับ ช่องติดตามทางรัชตะแฟมิลี่
โอ้
And this one is พลายรัชตาอน้องรัชตาผู้โปรบูตะ
รอมาเลยรอมาเลยอ่ะ
6 years old, the owner, Mr. Yotin Nadasai from Surin Provincial Administration Organization. The supporter, Akibara Farm. It Prince in the Mask. You can follow page of Rachata family.
ตามมาด้วยพังอุ้มบุญฉายา
ยาวเลยได้ไหม
สาวแก้มป่อง
ยาว ยาว
4 ปี 6 เดือนควานช้างนายสุใจโมกหอม
ไม่ต้องตัดแล้วแบบลงเลยอ่ะ ลงแล้วเลยพ่อลงเลย
นะครับ สังกัดโคชอาณาจักร
มันไม่เกี่ยวเราให้เพื่อนเราที่ตามต่างประเทศดู
สนับสนุนชุดโดยทางแม่รุณีทางแม่รีทางอันมาในชุดเจ้าหญิงเมือง มีความสามารถก็คือเต้นนะครับ
This one is พังอุ้มบุญ nickname สาวแก้มป่อง 4 year and 6 months. The owner, Mr. สุดใจโม่หอม from Elephant Kingdom. For the supporters
ควานช้างนี่สุดยอดเลยอ่ะ
ทางแม่รุณีทางแม่รี and ทางอ่าน at FC.
ลำดับที่ 11 พังลักกี้ฉายา
คนเขาถามเขาจะดู
นางฟ้า ราซาดา อายุ 5 ปีควานช้างนายประพลสารหอมหวน ผู้สนับสนุนชุดแม่พัทราพรพันสงวนจากกทม วันนี้มาในชุดเจ้าหญิงเอลซ่านะครับ FC อยากให้ลักกี้เป็นเจ้าหญิงเอลซ่า ช่องทางการติดตามเพจ
ว่า
น้องลักกี้สาวน้อยแสนซนและ
แล้วลงเลย
YouTube น้องลักกี้พี่โดโด
ถ้า10 นาทีเราลงใช่ไหมมันก็เหมือนคลิปเดิมอ่ะ
And this one, Panglaki or Rasada Princess,
เพราะมันเป็นการประกวด
5 years old, the owner, Mr. Panapaswan Hom Huan, and the supporter, คุณแม่พัทราพรพันสงวน from Bangkok. From the dress is Elsa Princess.
ตามมาด้วยลำดับที่ 12 พลายนำโชคฉายาอึ่งอ่างน้อย อายุ 6 ขวบ นายสุประเสริฐมิ่งขวัญเป็นควานช้างสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ผู้สนับสนุนชุดพี่อ้อย FC จากประเทศสหรัฐอเมริกา ชื่อชุดกุมารทอง FC อยากให้น้องนำโชคเป็นเหมือนลูกเทพของแม่ๆความสามารถพิเศษ ยกสองขาหน้าก็ได้ ยกสองขาหลังก็ได้ ติดตามที่แฟนเพจนำโชคอึ่งอ่างน้อย
This one is Lai Nam Cho, or the nickname Small Bulldog, 6 years old, the owner, Mr. Suprasert Mingkwan from Surin Provincial Administration Organization. The supporter is Oi FD from the United States of America. And also you can follow the Facebook fan page นำโชคอึ่งอ่
สุดยอดมาก น่ารักมากเลยอ่ะ
ตามมาด้วยลำดับที่ 13 และ 14 พลายเพชรสามและพลายบัวทองฉายาของเขาก็คือคู่หูดูอ้ว
หรือว่าเราจะทำเป็น
น
EP 1ประกวด
พลายเพชรสาม2ขวบและ5ขวบนะครับ ชื่อควานช้างนายสุรชัยอินขอและนาย